เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ dynamic นะครับ การ เล่น กีตาร์เนี่ยหรือเล่นดนตรีทุกชนิดเนี่ยมันสิ่งสำคัญของ อารมณ์เพลงนะครับ นอกเหนือจาก สเกลหรือความไพเราะของโน้ตหรือคอร์ดที่คุณเล่นแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ที่สำคัญไม่แพ้สิ่งที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือ dynamic หรือความหนักเบาหรือน้ำหนักเบา น้ำหนัก การเล่นดังเบานะครับ หรือน้ำหนักการเล่น นะครับ ซึ่งทีเนี้ย basic ของมันเนี่ย อยากจะให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ ว่าเราอย่า ไปหา pattern อะไรที่มันตายตัวหรืออะไร ให้เราเข้าใจมันก่อนว่า limit หรือขีดจำกัดของเครื่องดนตรีของคุณ อย่างเช่นกีตาร์ก็คือเครื่องสาย มันตอบสนอง range ของ Dynamic เรียกว่า Dynamic Range Range ที่แปลว่าระยะDynamic ก็ระยะของความหนักเบา อย่างเช่น เบาสุดเนี่ยมันทำได้เท่าไหร่ คุณดีดเบาสุด เบาแค่ไหนที่เรียกว่าเบาจน เบาแต่ยังได้ยินอยู่ไม่ใช่ว่าเบาจนไม่สามารถใช้งานได้ กับดังสุด ดังสุดดังแค่ไหนจนเสียงมันไม่บวม อันนี้บวมไปไหมหรือ นะหรือ เห็นไหมเกิดการกระแทกหรือ นะ หรือ แบบนี้ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยติดปัญหานี้ก็คือ ยิ่งพวกที่ชอบเล่นกีตาร์โปร่งนะครับ หรือเล่นตาม แบบ เล่นหรือเรียกว่าเล่นวงเล่าเล่นวงเพื่อนๆอย่างเงี้ย เวลาเราเล่น outdoor อยู่นอกสถานที่ด้วยเนี่ยมันจะมีปัจจัยเรื่องของเรียกว่าการรบกวนทางเสียงนะครับ พวกเสียงดังหรือในที่โล่งแจ้งเนี่ยเสียงที่เราเล่นเนี่ย เราจะรู้สึกว่ากีตาร์เราเนี่ยมันตอบสนอง ความดังให้เราได้ไม่มากพอ เราเลยต้องทำไมครับ ตีคอร์ดแรงๆครับ นะกลายเป็นว่าสายกระชากเกินไป เป็น dynamic ที่รุนแรงและไม่เพราะ ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยกีตาร์หรือเครื่องดนตรีทุกชนิดเนี่ยมันจะมี dynamic กลางๆของมัน หรือหลักง่ายๆก็คือให้เราเนี่ย เล่นด้วยน้ำหนักที่เราไม่ต้องไปคาดคั้นมันเราลองเล่นแบบไม่ต้องคาดคั้นมัน นะ แล้วเราค่อยๆเพิ่ม สมมติเราเพิ่มความพีคนะ หรือว่าถ้าเราจะเน้นมัน นะนิดเดียว นะแค่เพิ่ม การเน้นขึ้นมานะเราไม่ต้องไปคาดคั้นมันเนี่ยคือน้ำหนักที่ดีในการเล่น พอเรามีน้ำหนักที่เราไม่ได้ไปคาดคั้นมันเป็นปกติแล้ว เมื่อเราจะเน้นมันเราเพิ่มน้ำหนักแค่นิดเดียวหรือเพิ่ม โมเมนตัมแรงเหวี่ยงในการสับแค่นิดเดียว นั่นจะเกิดการสำเนียงเรียกว่าเกิดสำเนียงที่ดีนะครับและไพเราะและน่าสนใจ ผมจะให้หลักนี้นะครับเป็นประโยคนึงสั้นๆที่ ผมเชื่อว่ามีประสิทธิภาพนะครับให้จำเอาไว้ว่าการที่เราเล่น ดัง นะกลัวคนอื่นเขาไม่ได้ยินนะ แบบเนี้ยมันไม่เพราะหรือมันน่ารำคาญ สู้ให้เราเล่น เบานะแต่เราเล่นเพราะเนี่ย เบาแค่ไหนคนฟังก็ต้องเงี่ยหูมาฟังเรา นะครับและเนี่ยก็คือเทคนิคของการใช้ Dynamic นะครับในการเล่นดนตรี ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดถูกใจกดหัวใจกดติดตามเพื่อ ให้กำลังใจผมแล้วก็ จะได้ไม่พลาดคลิปการสอนจริงๆของผมต่อไปนะครับสำหรับใครที่ สนใจที่จะมาลงคอร์สเรียนนะครับเป็นกิจลักษณะตอนนี้ก็รับสอนอยู่ปกตินะครับคิวก็เริ่มแน่นแล้วชั่วโมงละ500 บาทมาเรียนกันได้นะครับสิ่งที่คุณจะได้ จากการเรียน ออนไลน์นะครับหรือเจอตัวผมเนี่ย ผมจะแนะนำพื้นฐานสิ่งที่คุณกำลังติดขัดอยู่สิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณโฟกัสและ ทางที่คุณจะไปต่อได้นะครับในการต่อยอดโดยเฉพาะพื้นฐานที่สำคัญในการเล่นใน ทฤษฎีในความวิธีคิดความหลักความเข้าใจต่างๆนะครับความรู้ต่างๆที่จำเป็นต่อการที่คุณจะต้องใช้ในการไปต่อสิ่งที่คุณกำลังติดอยู่ตรงนั้นอ่ะ ผมจะช่วยคุณตรงนี้ได้นะครับยังไงก็ติดต่อกันมาเรียนผมคิดว่า500 บาทเนี่ยอย่ามองว่ามันแพงเพราะถ้ามันปลดล็อกคุณได้ บางอย่างปลดล็อกคุณได้แค่เรื่องเดียวคุณ ก้าวกระโดดคุณไปต่อได้ทั้งชีวิตฉะนั้น500 บาทกับ การเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตของคุณ ผมคิดว่ายังไงมันก็ไม่แพงนะครับลอง เปิดใจแล้วก็ ลงทุนให้กับตัวเองดูสักครั้งลงทุนกับความรู้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะความไม่รู้ราคาแพงกว่าเสมอจำเอาไว้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตาม